สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผมรวดเร็วทันใจเลยห่วยคือป๋ามือ
สวัสดีค่ะ นี่ ปลามือแหละมันบ่อันนี้ดอก
กบครับตัวแรกคือกันครับ
โผล่แต่หัวขึ้นมา
นี่
นี่
กบตัวแรกตัวบ่ใหญ่ปานไหนดอกพี่น้องตัวความงามนี่แหละ เอา มาแล้วครับตัวแรกบ่พูดพร่ำทำเพลงครับจัดเลย นี
เออ่ เออ
สวยงาม ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับนี่คือกบนาธรรมชาติของแท้
ตานายบ่ได้มาดอก
แน่นอนตานายบ่ได้มาครับมื้อนี้
เฮาเฮาต้องเฮาต้องหมานคันตานายบ่มาเฮาต้องหมาน
พากันมา พากันมาสี่คน
เขียนให้นางเขา
ตานายไปประชุม
เอาจับ
เกษตรกร
อ๋อจำหมู่บ้านจำเดือ มานี่ล่ะ นอนตาเหลี่ยมภาพภาพ
ตัวที่สองครับพี่น้อง
นี่
ตัวที่สองมาแล้ว อยู่ในขีดตัวอู้ยเหลี่ยมภาพๆอยู่
น้ำบ่หลายดอกนี่ โอ้ย
ค่อยๆเดี๋ยว ขอภาพนิ่งอีกเจ้าภาพนะ
อืม บ่เต้น
เอา
อุ้ย
โอ้ยตากแดดเหลี่ยม
อู้ตาทอง
<laughs> กบทองคำครับ ตัวงามนี่นี่พี่น้องตัวตรงนี่แหละครับนี่
เลี้ยงอุยหุย
อุ้ยนี่ ตัวที่สองนะจ๊ะ
มื้อนี้ ก็บ่คาดหวังคือเก่า บ่ปนกับพ่อ
ไปเรื่อยๆครับบ่แม่นหม่องเก่าพี่น้องมานี่หาหม่องใหม่ไปเรื่อยๆครับ
แต่งานนั้นเอา
เอาแป๊บ <laughs>
แกเบิด เบิดก็บ่เบิดดอก
มีอีกอยู่อีกจักน้อยก่อนมื้ออื่นพุ่นแหละอันใดผ่าน ฮะ
เอาไป
สาวเจ้ยหมันอีกแล้วครับ มื้อนี้ผมบ่ทันได้พ้อพ่อโตเลย เพิ่งลงครับ
น้ำ
ใส่
นี่นี่นี่ดำขุมลืมตัวนี้
ๆอุ้ยตัวงามนี่ มื้อนี้ได้ตัวใหญ่ดีพี่น้อง ซ้ำกันกับตัวเมื่อวานเลย ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดเอามือกันไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับกบเพิ่นสินอนลักษณะนี้ล่ะอากาศเย็นๆสวยงามครับอันนี้ นี
เอาเด้อ่
เอาจับครับ นี่ แจม อยู่ไกลๆหมองเพิ่นขุดปูเลยพี่น้อง
อย่างดีๆเด้อ
อันนี้เพิ่นจกเอาอหย่างคือเป็นหลุมลงจังซี่
ตกปู นี่นี่มันสิถอยของง่ายเด้อ เด้อ เห็นว่ามันนั่งอยู่ผีสิ
ใส่ล่ะ
ก็บังกันบัง แดดนะเจ้าสิบ่เห็นเลย
อืมเอาจับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับกบครับ
งานดอก
ยายสาวตามมาแล้วพี่น้อง ตานายบ่มายายสาวมาแทนครับมากับลูกชายกับลูกไผ่ส่งเข้าประกวดครับมื้อนี้สามท่าน เอาไปลุ้นกันครับมื้อนี้
ที่ซื้อตานายได้บ่
สิสู่ตานายบ่สิหมานสิพากันหมานซ้ำตานายมื้อวานนี่บ่
เออ ออกกันมาเรื่อยๆแล้วก็ ง่าย
จุ่มกันเลยพี่น้องมือนี้ มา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 ครับมามามา ประสบการณ์หากบจากมือเด้อพี่น้องเด้อมามามา มามวนน้ำกันครับ ต้องลองสักครั้งในชีวิต
ไม่หยัง
อ้าว ง่ายมองไม่ไปเรื่อยๆครับนี่แหละ มองนี้น้ำยังไหลอยู่พี่น้อง มือนี้เขาก็ง่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตกโพงเองพี่น้องตกโพงกบเองนั่นแหละ
โกงยัง
โพงกบ เดี๋ยวก็ได้เองครับ
โอ้
ยายสาวหาย
มื้อนี้อย่าได้กินแหวเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
บ้า
วิ จังไหนจังวางสัน
แหวตัวไปคนมาหาแหว
เอ้ย
ไปคนมาหาหิว
นี่ว่า ย้อนยายเลือดแหละ
ยังประมาณ
เอา
นี่
ได้อีกแล้วครับ
อ่า
<laughs> เอาตัวที่สี่ครับ เอาเป็นสัญญาณที่ดีแล้วพี่น้อง
ลุยบัดนี้
หาไปเรื่อยๆครับ
มามามา
ได้อีกแล้วครับอยู่ในน้ำเลยพี่น้อง
อันนั้นในน้ำตัวนี้
มาเด้อยายสาว
เด้อเด้อ นี่เอา เด้อสิโก
แป๊บนึงครับผมนั่งก่อน
นี
อู้ตัวสวย
่
สวยงามสวยงามครับตัวนี้
นี่อุ้ยเหลืองอุยหุย
อู้
อืมเออ ยายสาว โอ้
เอา
บอด
ได้ขึ้นมาก็อ้างแล้วครับ
ไงไงไงเหลืองทองเหลือง
บ่ได้อ้างบ่ได้อ้างตานายก็อ้างลูกชายก็ได้ดอก
ทองเหลืองเหลือง
เป็นจังไดยายสาวมื้อนี้ได้จักโตแล้วกบ
โอ้ยเราอะ อุ้ยนั่น
อีหยัง
กบเฮา
ฮะ
รุดมือ
กบหลุดมือ
โอ้ โอ้ย นั่นแหละข้าแต่หาวหาถั่วเฮ้ย
โอ้ยบ่แม่นตัวน้อยเด้พี่น้องมาหั่น
กับตัวใหญ่ว่าจะมันดีดมันดีดลงนี้เร็วๆอย่าลีลาเถอะ
ทางหลังเธอบ่ โอ้ย บ่คือดอกพี่น้อง
มันดีดแห้งแห้งเนี่ย
บ่เห็น พุ่นมึงน้ำติล่ะพี่น้องจะมันสิมุดไปยังไหนเหลียว แม่นข้ามถนนลาดยางไปแล้วว่ะ
สงสัย เป็นหยังดอกอยู่หาหลายโลอยู่
เออ บ่เห็นเลยพี่น้องบ่เห็นก็บ่เป็นหยังครับบางตัวได้บางตัวก็บ่ได้จังซี่ล่ะครับ นี่ล่ะอย่าจะคิดว่ากบบ่เต้นเด้อพี่น้อง
เป็น โอ้ยกบ หน่อยๆก็ยัง เต้นจนว่า
อืม เอา
แล้วตัวนี้
มาแล้วครับมาแล้ว
กำเนียนๆเลยแล้วย่านมันหลุด
มาแล้วมาแล้ว อู้ ตัวงามครับตัวนี้
กำเอวเนียนๆ
ซ้ำตัวที่มันหลุดมือล่ะพี่น้องใหญ่อยู่ อ๋อ อันนี้บ่มีหลุดมัน ได้อีกแล้วได้อีกแล้วพี่น้อง
คั่วได้ขาเลย
น้ำไหลครับมึงเอาโลดพี่น้อง
คั่วน้ำน้ำ คั่วขันหาน้ำน้ำเบิ่ง
นี่
ต้องจับไว้จังซี่เลยว่าซั่นบ่ได้เต้นเพิด
ตัวงามครับตัวใหญ่
น้ำหลาย
ใหญ่อยู่นี่ สวย เอา
ตัวนี้เน็กไว้เจ้าไรนะขี้ต้มจนบ่หัวไปกบ
เสร็จละ
นี่
โอ้ยพี่น้องเห็นบ่เอานี่
อืม
อือหือ
อืม มามามา
เป็นจังไง
อุ้ยถ่าแดดเลยนี่อย่าบังแดดแหม โยนออกเออนี่ นี่
เอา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 เพื่องออก
มึงตีละพี่น้อง เอาเรื่องแบบนี้โอ้ยอย่าลีลาได้
โอ้ยกำลังหลับเลยเอาเลยครับจับเลยผมถ่ายภาพนิ่งเรียบร้อยแล้ว
นี่
อุ้ย
นี่
นี่
เออ
กบธรรมชาติครับนี่ไงเพิ่น
นั่ง
นี่ครับของแท้แน่นอน
ถอย ถอยของไง มามาแค่แค่
เป็นหยังเอ้ย แค่ติ
อือเจ้ามาอีก
เอาละช็อตเด็ดพี่น้อง
นี่
จะเห็นบ่เห็นนี่นี่แดดส่องกล้องบ่เห็นจอเลย
นี่ต้องจับไว้ก่อนแหละอีพอ
นี่
โอ
อ้ือ
ย เหลืองอุยหุย
อือ
เผาเผา ก็ไกลๆกัน คุณคุณง่อย โอ้
นี่ครับ นี่
เร็ว
ห้วย
กำลังไต่ขึ้นจากน้ำ
โอ้ยรัวๆเลยครับ
สะโพกบอกว่านี่ห้อยมันหลาย
อู้ตัวนี้ตัวงามพี่น้อง
นี่ งาม
อุ้ยบ่บ่บ่เห็นเลยครับผม
ข้านมาน้ำ ข้ามข้านมาในเฟื่อง
ข้าแดดข้าแดดจับเอาเลยจับเอาเลยอุ้
อุ้ยครูตัวนั้น
ย อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อี
หนังเอ้ย
สองตัวอยู่น้ำกัน
สองตัวอยู่น้ำกัน
โอ้ยสั่นสั่นสั่น
ผมฆ่าโจกเอาปูอยู่หันพี่น้อง
อุ้ยปูเอาไว้ก่อนเถอะ
อุ้ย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 
นี่ อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่เห็น
โอ้ย
ว้า
นี่ขั้วขาไว้ขั้วได้เห็นบอว่าแล้วนี่
นี่
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เอาปานนี้แล้วพี่น้อง
โอ้ย
ว้าว
ปาด
ว้าว อุ้ย เอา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 
กระปูโอ้ยเอาไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวสิเอาอยู่
เอาเนี่ยปู ป้าผมอุตส่าห์คุ้มโจกเอา
เดี๋ยวอยู่เอาไปดอง
อุ้ย พวกผมได้ซ้ำนี่ ตาท่องกับยายเลือดสิได้ซ้ำใดพี่น้องว่า ตาท่องกับยายเลือดหาก้อนนี่นี่ครับได้เป็นสิบ
ตรงนี้ แมนมองนี้เพิ่นลงก่อน
เราได้สิบกว่าตัวเราเราจังหลอยเอิญ
ที่เร็วมาในกันก็เลยเอิ้นกันเนาะพี่น้อง
โอ้ยเอิ่นกัน
น้อยกบน้อยเฮ้ย
ไห้
นี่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  นั่น นี่ ผีง่ายหมองมันอยู่บ่แน่อาจสิมีอีกนี่ นี่
อุ้ย
นั่น
เฮ็ดอีหมู
เขียนโม่ปล่อยปล่อยกระซังปล่อยไป มันสิไปเหยียบหมองกวบ เคลียร์ปีก้อนพี่น้องนี่ครับนี่ หมองเพิ่นไถไปอยู่นี่ ได้หรอบ่เฮ้ย
มา ดูพังหนาม นี่
นี่ครับ อ่า
นี่แล้วตัวหนาหลายโตแห้ง
ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าตามตามคุณยายบ่ทันเลยพี่น้องมื้อนี้
ตามตาทองมาค่ะ
ตามบ่ทันนี่ดีตาท่องไปแล้วสองโลแล้วครับ นี่อีหลีดิเนี่ยเราได้แต่ตัวใหญ่
แม่น
ๆได้ยังเอ้ย
ได้แล้ว
นี่
ใจขึ้นมาเรื่อย
ๆยังว่ามันหลุดเกิน
ไห้อหย่าง
ขึ้นไปแล้วเขาขึ้นบ่
ตาท่องได้แล้วตาท่องได้แล้ว ตาท่องได้แล้วพี่น้อง เอา ว้าว อุ้ย นี่ครับสาวเจ้ยจับได้ครับ ใส่กระซัง
นี่นี่อีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาเอา
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ อยู่ไกลๆกันอีก
อุ้ยจับขึ้นมา
เออเธอกับปูเธอกบ
นี่หมานหมานพี่น้องหมานมือนี่ครับ มีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง
ตอมขึ้นมา
ท่านบ่
เขียนโม่
ท่านบ่
เอาลงนี่ตัว
ลงว่ะ
เราคู่พี่หยางคู่เพื่อง
ใส่
ขุดไว้ก่อนไม่ใช่ลงหูปู
หมานแต่ตัวงามๆเลยครับมือนี้พี่น้อง
ปู บ่เออเอาขดมา
เอา
ถ่ายมา ยายเลิศถ่ายมา ยายเลิศถ่ายกองมา ใกล้กัน
นี่
โอ้ย
กบไงครับกบไง
ถอย
กบไง
นั่นเห็นบ่
รับตาแล้วรับตาแล้ว
กบไง
อุ้ยโต เอาเด้อ
เอาเลยครับ
อุ้ย
นี่ เห็นบ่
อืม
หมานหมานขัดสิหมานก็บ่ยากเนาะ
ยังวะ
อู้ นี่มึงให้มึงไงอีกเทื่อนึงพี่น้อง
นี่ก็ห้อยมันไถมานี่
บ่นี่บ่นี่
มาเด้อไปงาน
ถอยทับแล้วพี่น้อง
มาเด้อยายเลิศหิวเขา
ขณะนี้เที่ยงแล้วครับ
ยังกลัวแล้ว
ไปอย่าเลือดหาล้างมือ
นี่คือจังอยู่ไหนไหมอยากหาใหม่นี่ไหม อุ้ยเอาลูกนี่เอ้านี่นี่
อยู่ในไงเลยดิยายเลือด
บ่บ่นี่เด้มันออกจากกันนี่
ยายเลือดพ่อครับ ยายเลือดพ่อยายเลือดพ่อ
ได้เอ
เออไป
นี่
หมานหมาน
ห้อยมันเถือมันไถ
ตัวใหญ่
กบตะลุ
กัน
ป้ามือนี่แม่พี่น้อง มึงมึงนั่นห้อยนั่นห้อยครับ
หิวเขาละได้นี่
นี่ เราไม่มีการจัดฉากใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ยังนี่
ถ้าท่านอยากรู้ท่านต้องมาพิสูจน์ด้วยตนเอง
ตี
ติโอ้อันนั้นกบเถ่าใหญ่ตัวนั้นเฮ้ย
เขาผีหามาอีก โอ้ยยังมาสิหมานอยู่เลย
กำลังสิย่างขึ้นไป ล่างไม้ล่างมือกำลังสิกลับแล้วพี่น้อง
ล้างใหม่ล้างมือสับสิ
เอา
ท้องมาเด้อ
ไปอีหลีป่ะมันนี่
พอแล้ว
พ่อแล้วพ่อเลยพ่ออีหลีครับมันนี่
มามามาเบิ่งอยู่ไกลๆมา
ไปครับนํไปเมืองใกล้ๆบัดนี้พี่น้อง
ตำนี้แหละค่ะ พี่น้องพ่อแล้ว อันนี้ของตาทอง อันนี้ของสาวเจยโอ้มือนี้มันหมานตอนแรกนึกว่าแต่สิบ่หมานหมานอยู่ค่ะ ประมาณโลกลัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะ พี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ ที่มีให้ด้วยดีเสมอมา สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไปเมื่อยหลายที่เป่า